ติดตามสาระดีๆ รู้ทุกมุมข่าวที่น่าสนใจ หลากหลายประเด็นใกล้ตัว กับรายการเพื่อสังคมไทย โดยกองบัญชาการกองทัพไทย
สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการเพื่อสังคมไทยโดยกองบัญชาการกองทัพไทยนะครับในช่วงเวลานี้คุณผู้ฟังอยู่กับผมสิทธิชัยกำเนิดทองครับแล้วก็เป็นประจำที่เราจะได้ร่วมพูดคุยนะครับประเด็นต่างๆเกี่ยวกับเรื่องราวของเหตุการณ์ต่างๆนะครับที่สำคัญในสัปดาห์นี้ก็มีหลากหลายประเด็นเลยทีเดียวนะครับไปร่วมพูดคุยกันกับศาสตราจารย์ดรชัยยายิ้มวิไลนะครับตอนนี้อาจารย์อยู่ในสายแล้วละครับสวัสดีครับอาจารย์ชัยยาครับ
ครับ สวัสดีครับคุณสิทธิชัยและท่านผู้ฟังทุกท่านครับ
ครับก็หลากหลายประเด็นทีเดียวนะครับสำหรับสัปดาห์นี้นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวของวันฉัตรมงคลนะครับที่เพิ่งผ่านมาเมื่อวันอาทิตย์เนี่ยนะครับแล้วก็มีวันหยุดชดเชยในวันจันทร์ด้วยนะครับสัปดาห์นี้หลายๆคนก็ทำงานกันแค่สี่วันบางท่านสามวันนะฮะเนื่องจากว่าวันศุกร์นี้เนี่ยนะครับแล้วก็สุดสัปดาห์นี้เนี่ยก็จะมีวันหยุดยาวมีทั้งวันพืชมงคลนะครับวันวิสาขบูชาด้วยมีประเด็นเรื่องราวของการเมืองที่น่าสนใจครับอาจารย์เรื่องราวของการปรับคณะรัฐมนตรีจะเป็นอย่างไรเรื่องราวของภาวะเศรษฐกิจนะครับที่ World Bank แล้วก็ Moody ออกมาพูดถึงเรื่องราวเกี่ยวกับประเทศไทยนะครับเรื่องของประธานาธิบดีทรัมป์ก็ยังคงมีหลากหลายประเด็นที่น่าติดตามทีเดียวนะครับอาจารย์ครับแล้วก็วันสำคัญในสัปดาห์นี้นะครับก็คือวันพืชมงคลด้วยนะครับอาจารย์ครับ
ครับก็อย่างที่คุณสิทธิชัยได้เรียนท่านผู้ฟังเบื้องต้นเนี่ยนะครับ
ครับ
ก่อนอื่นเราก็ต้องนับถอยหลังไปถึงวันที่สี่พฤษภาคมที่ผ่านมานะครับ ก็วันฉัตรมงคลเนี่ยนะครับเรียกว่าฉัตรมงคลวันที่สี่พฤษภาคมพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบเนี่ยนะครับ
ครับ
กับสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนะครับก็เสด็จไปพระที่นั่ง อมรินทร์วินิจฉัยนะครับเป็นวันที่ทรงสถาปนารัชกาลที่สิบในวันที่สี่พฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสองนะครับ
ครับ
ก็ได้ขึ้นถวัลย์เป็นพระมหากษัตริย์ของรัชกาลที่สิบในประเทศไทยนะครับแล้ววันจันทร์ก็เป็นวันหยุดราชการนะครับ
ครับ
ก็เรียกว่าเป็นวันที่คนไทยก็เรียกว่ามีพระมหากษัตริย์พระองค์ใหม่ อย่างไรก็ตามข่าวข่าวการบ้านการเมืองนะครับ
ครับ
ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่มีความสำคัญ ที่คนไทยก็เรียกว่าอาจจะลืมไปแล้วก็ได้เนี่ยนะครับเมื่อวันที่สามสิบที่ผ่านมาวันพุธนะครับหลังจากที่ผมได้
ครับ
มีการวิเคราะห์ไปแล้วในเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยนะครับ
ครับ
แต่ก็ยังเรียกว่าค่อนข้างที่ยังไม่มีความชัดเจนถึงภาพข่าวคราวถึงด้านการบ้านการเมืองนะครับในเรื่องของ ในวันที่สามสิบเมษายนที่ผ่านมานะครับประเด็นมีอย่างนี้ครับวันที่สามสิบเมษายนเนี่ยก็เป็นเรื่องที่ของอดีตสสพรรคประชาธิปัตย์คุณชาญชัยอิสระเสนารักษ์เนี่ยนะครับ
ครับ
ยื่นฟ้องไปแล้วหนึ่งครั้งครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองแต่ครั้งที่สามเนี่ยได้ยื่นฟ้องไปต่อศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง ทุกคนที่เป็นคอการเมืองจริงๆเนี่ยแล้วก็บรรดาผู้สื่อข่าวทางการเมืองจริงๆเนี่ยก็เฝ้ารอคอยและคนที่ต้องขออภัยใช้คำนี้นะครับ
ครับ
ที่เรียกว่าไม่ค่อยชอบขี้หน้าขี้ตาอดีตนายกทักษิณชินวัตรสักเท่าไหร่นะครับ
ครับ
ประเด็นสำคัญก็คือว่าทุกคนก็เฝ้ารอว่าเอ๊ะคุณทักษิณชินวัตรเนี่ยจะรอดหรือไม่รอดในกรณีนี้แต่ก็ปรากฏว่าวันที่สามสิบเมษายนเนี่ยศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองเนี่ยก็บอกอย่างนี้นะครับว่าในเรื่องของอดีตนายกทักษิณชินวัตรเนี่ยนะครับ
ครับ
คือรอดนะครับแต่ทีเนี้ยมันยังมีปมที่สำคัญอยู่บอกว่าทีเนี้ยเมื่อรอดเสร็จแล้วเนี่ยมันเป็นในเรื่องของฝ่ายตุลาการว่ารอดแต่ปมสำคัญก็คือว่ารอดในเรื่องของฝ่ายตุลาการ นะครับแต่ปมที่ไม่รอดเนี่ยประเด็นสำคัญฟังให้ดีๆนะผมก็เชื่อว่าคุณสิทธิชัยก็เป็นคอการเมืองเหมือนกันเนี่ยนะครับเพราะเราคุยกันมาสิบกว่าปีแล้วล่ะ
อืม ครับ ครับอาจารย์
นะครับแล้วผมก็เป็นคนที่สนใจทั้งเรื่องการการบ้านการเมืองความสัมพันธ์ระหว่างประเทศถึงเรื่องสภาวะเศรษฐกิจอะไรต่ออะไรต่างๆเนี่ยนะครับ
ครับ
แล้วก็สนใจถึงเรื่องของการบ้านการเมืองตรงนี้เนี่ยนะคำถามสำคัญก็คือว่าเมื่อฝ่ายตุลาการจบแล้วเนี่ยมันจะเป็นเรื่องของฝ่ายบริหารผมก็ปรึกษาสนทนาพูดคุยเนี่ยเพื่อหาข้อมูลกับบรรดาบรรณาธิการฝ่ายกฎหมายนักวิชาการฝ่ายกฎหมายซึ่งเป็นระดับประเภทกูรูทั้งนั้นละนะฮะเรียกว่าระดับชั้นเยี่ยมของเมืองไทยกันละกัน
ครับ ครับ
ตอนแรกผมก็คิดว่าเอาละเมื่อไม่รอดแล้วเนี่ยวันที่สิบสามมิถุนายนเนี่ยศาลฎีกาเนี่ยเมื่อรับคำร้องเพียงแต่รับคำร้องนะครับ
ครับ
แล้วก็จะพิจารณาอีกทีวันที่สิบสามมิถุนายนคุณสิทธิชัย
ครับ
นะฮะไอ้เราก็คิดว่าเอ๊ะถ้าอย่างนี้เนี่ยเมื่อคุณทักษิณเมื่อศาลพิพากษาแล้วเนี่ยวันที่สิบสามมิถุนายนเนี่ยก็น่าจะไม่รอดเมื่อไม่รอดแล้วเนี่ยมโนภาพจินตนาการไปแล้วเนี่ยเอ๊ะสงสัยคุณทักษิณชินวัตรเนี่ยคงจะวางแผนว่าหนีแน่นอน
อืมครับ
ซึ่งก็อาจจะหนีไปทางลังกาวีหรือหนีไปทางปอยเป็ดเพราะสนิทกับท่านสมเด็จฮุนเซนมากนะครับน่าจะหนีแน่นอนและอาจจะมีทางรอดเนี่ยนะฮะ
ครับ
ทีเนี้ยก็ไปปรึกษากับบรรดาผู้ปรมาจารย์ทางกฎหมายนักวิชาการทางกฎหมายหลากหลายผู้คนมากมายทีเดียวเนี่ยนะครับก็บอกว่าฝ่ายตุลาการมันจบไปเรียบร้อยแล้วก็เป็นเรื่องของฝ่ายบริหารทีเนี้ยฝ่ายบริหารเนี่ยนะครับก็ตีออกไปได้
อืม
สามสี่ ประเด็นเลยฝ่ายบริหารเนี่ยขีดเส้นใต้ว่าอาจจะผิดก็คือว่าอธิบดีกรมราชทัณฑ์นะครับอาจจะผิดในเรื่องของที่เรียกว่าไม่ได้มีหมายศาลให้ออกจาก
อืม
เรือนจำพิเศษเพราะคุณทักษิณชินวัตรกลับมาเมื่อปีหกหกและไปเข้าสู่เรือนจำสองยามครึ่งออกจากเรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานครเนี่ยไปนอนที่โรงพยาบาลตำรวจคำถามคือว่ามีหมายศาลหรือไม่อันนี้ผมก็บอกว่าเอ๊ะก็ถามว่าเอ๊ะถ้าจำเป็นต้องมีหมายศาลไหม บางคนก็บอกจำเป็นต้องมีหมายศาล บางคนก็บอกว่าไม่จำเป็นต้องมีหมายศาลเพราะจบจากฝ่ายตุลาการแล้วเป็นเรื่องของคณะบริหาร เพราะว่ามีคนที่ป่วยเนี่ยคุณทักษิณชินวัตรเนี่ยป่วยหนักนะฮะจะต้องเข้ารักษาที่โรงพยาบาลตำรวจซึ่งเป็นโรงพยาบาลของภาครัฐไม่ใช่โรงพยาบาลเอกชนถ้าโรงพยาบาลเอกชนไม่ได้
อืม อืม
ตอนแรกว่าจะไปอยู่ที่โรงพยาบาลพระรามเก้า
ครับ
จะไปอยู่ที่โรงพยาบาลตำรวจก็เป็นโรงพยาบาลของภาครัฐอยู่ได้นะฮะเมื่อโรงพยาบาลภาครัฐซึ่งอยู่ได้ เมื่ออยู่ได้แล้วเนี่ยก็เป็นฝ่ายของอธิบดีกรมราชทัณฑ์ซึ่งพันตำรวจเอกทวีสอดส่องรัฐมนตรียุติธรรมก็บอกว่าไม่จำเป็นต้องขอหมายศาลเพราะว่าป่วยหนักแล้วก็นายแพทย์ใหญ่โรงพยาบาลตำรวจก็บอกอาการว่าป่วยหนักก็ย้ายไปอยู่ที่นั่นได้ผู้บัญชาการเรือนจำที่คลองเปรมก็บอกว่าสามารถย้ายมาอยู่ที่โรงพยาบาลได้เพราะมีอาการป่วยหนักมากนะฮะก็เรียกว่ามันอยู่ที่วินิจฉัยของผู้ป่วยแล้วก็นายแพทย์นะครับแล้วก็อยู่ที่วินิจฉัยของฝ่ายบริหารมันก็เลยมีความรู้สึกว่าเอ๊ะมันก็ก้ำกึ่งผมก็ไม่สามารถตัดสินใจได้เพราะผมไม่ใช่นักกฎหมาย
ครับ
นะครับดังนั้นเนี่ยทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยประเด็นอยู่ที่เรียกว่าฝ่ายบริหารก็คือทั้งอธิบดีกรมราชทัณฑ์นะครับอยู่ที่นายแพทย์ใหญ่อยู่ที่คนไข้นะครับว่าป่วยหนักขนาดนั้นเนี่ยถึงมีสิทธิได้ออกมาไม่จำเป็นต้องมีหมายศาลทีนี้ประเด็นสำคัญมันมีอย่างนี้ครับมันเป็นคลุมเครือระหว่างเป็นมืดหมอกเมฆมนเนี่ยมันคลุมเครือกันอยู่ว่าคุณทักษิณชินวัตรเนี่ยจะวันที่สิบสามมิถุนายนเนี่ยจะถูกดำเนินคดีหรือไม่หรือจะเดินเข้าสู่เรือนจำหรือจะหลุดพ้นนะครับวันนี้เรายังพิจารณาอะไรไม่ได้ทั้งสิ้นเลยนะครับผมก็ต้องฟังทั้งสองฝ่ายอยู่แล้วคุณสิทธิชัยเวลาไปวิเคราะห์หรือผมไปวิเคราะห์หรือสอนหนังสือหนังหาที่ไหนไปนั่งวิเคราะห์กับการเมืองกันเนี่ย
ครับ อืม ครับ
ทุกคนก็ยังเรียกว่าตั้งเครื่องหมายปรัชนีหรือ question mark อยู่ว่าว่าคุณทักษิณเนี่ยจะรอดหรือไม่รอด
<chuckles> ครับ
หรืออาจจะคิดถึงการหนีเหนือก็ได้
อือฮึ
แม้กระทั่งเราก็ยังสนทนาพูดคุยกับพระสงฆ์องค์เจ้าบรรดาโหราสงฆ์โหราศาสตร์ทั้งหลายบอกคุณทักษิณมีโอกาสหนีแน่นอนคุณทักษิณมีโอกาสรอดแน่นอนนะฮะเพราะฉะนั้นวันนี้เราก็ยังไม่สามารถที่จะตอบได้ว่าคุณทักษิณชินวัตรเนี่ยจะหนีหรือจะรอดเรายังไม่ทราบได้หรือว่าอะไรจะเป็นอะไร
ครับ
ดังนั้นเนี่ยก็ต้องเรียนตามตรงว่าคือเราไม่รู้ทั้งสิ้นว่าเหตุการณ์วันที่สิบสามมิถุนายนจะเป็นอย่างไรแต่ถ้าจะวิเคราะห์กันแล้วเนี่ยนะครับผมคิดว่าอันนี้ใช้คำว่าคิดว่าและคาดการณ์ว่า
ครับ
รายการอันนี้เนี่ยนะครับผมคิดว่าผู้พิพากษาทั้งหมดเนี่ยศาลฎีกาเนี่ยทั้งหมดมีก็เรียกประธานศาลฎีกาเรียกองค์คณะศาลฎีกาทั้งหมดมีประมาณ เจ็ดสิบแปดสิบ คนได้ถ้าจำตัวเลขไม่ผิดเนี่ยนะครับ
ครับ
ก็เรียกว่ามีการเรียกประชุมกันคณะกรรมการศาลฎีกาเนี่ยรู้สึกชุดแรกมีสามท่าน ก็คงจะถอนตัวละเพราะว่าคือไม่มีส่วนได้ส่วนเสียเหมือนกับคุณชาญชัยอิสระเสนารักษ์เนี่ยเมื่อยื่นศาลทั้งหมดแล้วเนี่ยก็จบแล้วไม่มีส่วนได้ส่วนเสียก็มีการตั้งคณะใหม่ศาลฎีกาเนี่ยห้าท่านเนี่ยมีการพิจารณาในครั้งนี้เนี่ยก็ใช้เวลาสามสิบวันตอนนี้ก็เหลืออีกประมาณสักเกือบ น่าจะเกือบสามสิบแปด สามสิบเก้าวันแล้วในการพิจารณานะครับแล้วก็ได้รับพระราชทานอภัยโทษเนี่ยจากแปดปีเหลือหนึ่งปี
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องดูกันแล้วว่าวันที่สิบสามมิถุนายนเนี่ยแต่ขอเน้นย้ำอีกครั้งหนึ่งว่า
ครับ
จากข้อมูลที่ผมได้รับฟังอะไรต่างๆแล้วเนี่ย ผมมีความคิดเห็นว่าและน่าเชื่อว่าใช้คำว่าน่าเชื่อว่าเนี่ย
ครับ
อดีตนายกทักษิณชินวัตรเนี่ยน่าจะรอด
ครับ
ทีเนี้ยถ้าไม่รอดเนี่ยแล้วก็หนีไปเนี่ยก็ทีนี้ก็ขยับไปสู่สเต็ปใหม่แล้วอ่ะนายกแพทองธารชินวัตรเนี่ยก็มีข่าวคราวว่าจะมีการปรับคณะรัฐมนตรีหลังจากวันที่สิบสามมิถุนายนไปแล้วนะครับทีนี้ถามว่าถ้าคุณทักษิณชินวัตรไม่อยู่แล้วเนี่ยซึ่งเราก็ทราบกันโดยทั่วไปว่าท่านนายกแพทองธารชินวัตรเนี่ย มีคนที่อยู่เบื้องหลังการคุมเรียกว่าช่วยบริหารจัดการประเทศชาติเนี่ยก็คุณ ทักษิณชินวัตรเนี่ยแหละนะครับที่เป็นคนที่คอยช่วยท่านนายกแพทองธารชินวัตรในการบริหารประเทศชาติเนี่ยว่าเป็นผู้เป็นบิดาด้วยก็ห่วงลูกสาวแล้วก็ท่านนายกแพทองธารชินวัตรเนี่ยก็ยังอายุน้อยอยู่ไม่ค่อยมีประสบการณ์ ถามว่าการบริหารการจัดการประเทศชาติของนายกแพทองธารชินวัตรเนี่ยวันนี้ถามว่าดีขึ้นไหมดีขึ้นเยอะ
ครับ
นะครับเก่งขึ้นเยอะมากขึ้นมีความคล่องตัวในการตอบโต้สื่อมวลชนและโดยเฉพาะยิ่งสื่อที่ทำเนียบรัฐบาลเนี่ยโอ้โหแต่ละท่านเนี่ยถึงแม้เป็นคนรุ่นใหม่ๆเนี่ย
อืม ครับ
ผมก็เคยเป็นอดีตโฆษกรัฐบาลมาเก่าเนี่ยทั้งที่เป็นลูกสงลูกศิษย์เป็นอดีตผู้บังคับบัญชาเนี่ยเวลาถามผมอะไรต่ออะไรต่างๆเนี่ยเราต้องมีไหวพริบมีปฏิภาณที่ตอบโต้ได้ดีมากแล้วต้องใจเย็นๆมากๆนะครับแล้วนายกแพทองธารชินวัตรก็ใจเย็นนะครับก็ตอบโต้ได้ดีทีเดียวทีเนี้ยถ้าคุณทักษิณชินวัตรถ้าเกิดหนีไปเนี่ยก็จะเรียกว่าเรือสำเภาของรัฐบาลแพทองธารชินวัตรเนี่ยก็อาจจะสั่นคลอนแต่ยังโชคดียังมีคุณหมอพรหมมินทร์นะเป็นผู้ดูลงดูแลตรงนี้ยังมีคุณภูมิธรรมเวชยชัยยังมีคนที่มีความเชี่ยวชาญเนี่ยอาจจะพารัฐนาวาของแพทองธารชินวัตรเนี่ยไปได้และการปรับคณะรัฐมนตรีมีคุณอนุทินชาญวีรกุลมีใครต่อใครเนี่ยปรับไปได้นะครับหรืออาจจะเรียกว่ายุบสภาก็ได้แต่ยุบสภาผมไม่น่าเชื่อว่าจะยุบภายในปีนี้
ครับ ครับ
ทั้งทั้งที่ก็มีโหราส่งโหราศาสตร์บอกว่าโอ้ปีนี้เป็นปีที่เรียกว่า เป็นปีไม่ดีเป็นปีที่ไม่เป็นมงคลกับรัฐบาลรัฐบาลเลยอันนี้ก็ว่ากันไปนะครับเราก็อย่าเพิ่งไปเชื่ออะไรมากมายแต่ถามว่าการปรับครม.ในครั้งนี้เนี่ยก็อาจจะเป็นการปรับภายในพรรคเพื่อไทยเท่านั้นเองแล้วก็ปรับภายในพรรคภูมิใจไทยผมอาจจะผิดก็ได้นะครับเพราะผมก็ไม่ใช่โหราจงโหราจารย์หรอกแต่ผมก็คิดว่าไม่มีใครดีไปกว่านี้แล้วนะครับถ้าปรับครม.และก็เอาพรรคก้าวไกลหรืออดีตพรรคก้าวไกลมาเป็นพรรคประชาชนเอาเข้ามาเนี่ยผมไม่เชื่อเลยว่าจะเอาพรรคประชาชนเข้ามาเพราะมันมีเรื่องมาตราหนึ่งร้อยสิบสองเข้ามาด้วย
ครับ ครับ อืม ครับ
นะครับแล้วก็คุณทักษิณชินวัตรเนี่ยก็ยังมีมาตราหนึ่งร้อยสิบสองอยู่เนี่ยตอนไปพูดที่เกาหลีเนี่ยนะครับก็ยังหมิ่นเหม่ต่อสถาบันเบื้องบนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ยังมีกระดงคดีความมากมายเนี่ยก็ยังจะต้องเอาคุณทักษิณเนี่ยเอาอยู่ในประเทศไทยอยู่เนี่ยเพื่อยังติดคดีมาตราหนึ่งร้อยสิบสองเนี่ยเพราะถ้าหนีคราวนี้ไปแล้วเนี่ยอันนี้หนีตลอดชีวิตเลยนะครับไม่สามารถกลับประเทศไทยได้เลย
ครับ
นะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็อาจจะเอาคุณทักษิณชินวัตรเนี่ยให้อยู่ในเมืองไทยไว้ก่อนไว้ช่วยคุณแพทองธารชินวัตรแล้วก็เอาไว้เป็นตัวประกันสำหรับที่จะช่วยดูแลในเรื่องของพรรคประชาชนในเรื่องของการบริหารจัดการประเทศชาติดังนั้นเนี่ยผมก็คิดว่าอันเนี้ยมันเป็นซีนารีโอมันเป็นภาพในอนาคตข้างหน้าเนี่ย
อืม อืม
ซึ่งจะเห็นได้ว่าคุณทักษิณชินวัตรเนี่ยหลังจากการเลือกตั้งสสเขตแปดนครศรีธรรมราชเนี่ยซึ่งพรรคกล้าธรรมเนี่ยซึ่งได้ไปของผู้กองธรรมนัสพรหมเผ่าเนี่ยซึ่งได้ไปเนี่ย
ครับ
ก็เรียกว่าเป็นการวางแผนกันทั้งนั้นแหละของพรรคเพื่อไทยของพรรคภูมิใจไทยเนี่ยเพื่อจะให้พรรคกล้าธรรมเนี่ยซึ่งก็เป็นกำลังสำคัญเนี่ยแล้วก็คุณธรรมนัสพรหมเผ่านี้มีบทบาทมากในการได้สสเขตแปดเลือกตั้งซ่อมที่นครศรีธรรมราชเนี่ยมันเป็นการวางหมากวางเกมอะไรต่ออะไรทั้งสิ้นเนี่ยนะครับ
อืม ครับ
ผมคิดว่าและค่อนข้างมั่นใจว่าคุณทักษิณชินวัตรเนี่ยมีโอกาสรอดสูงมากๆนะครับแต่อาจจะผิดจะถูกเนี่ยคุณสิทธิชัยและท่านผู้ฟังอย่ามาด่าชัยยายิ่งวิไลที่หลังเนี่ยนะครับ
<chuckles> ครับ
ก็ต้องติดตามกันครับวันที่สิบสามมิถุนายน
อืม
มาคุยถึงเรื่องสภาวะเศรษฐกิจของประเทศไทยกันบ้างเนี่ยนะครับ
ครับ
Moody Investor Service และ World Bank ธนาคารโลกกองทุนการเงินระหว่างประเทศหรือ ไอ เอ็ม เอฟ แม้กระทั่งธนาคารในประเทศไทยเนี่ยก็บอกว่าสภาวะเศรษฐกิจไทยในปีนี้นะครับเรียกว่าค่อนข้างที่จะไม่ดีทีเดียวเนี่ยนะครับ
อืม
ในรอบ สิบเจ็ด ปีเลยนะครับ Moody Investor Service เนี่ยบอกว่าอัตราการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจในประเทศไทยปีนี้เนี่ยเป็นไปทาง negative เป็นไปในทางลบ แล้วก็เมื่อ สองสาม เดือนที่แล้วเนี่ยเห็นบอกว่า จี ดี พี อัตราการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจในประเทศไทยเนี่ยโตถึง สองจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ แต่วันดีคือดีมาชี้ในเดือนนี้บอกว่าโตเพียง หนึ่งจุดแปดเปอร์เซ็นต์
ครับ
นะครับ ซึ่งเรียกว่าอาจจะต่ำสุดเหมือนเหมือนกับประเทศสปปลาวเลยเนี่ยนะฮะ แต่สปปลาวเนี่ยเขาเป็นประเทศที่ด้อยพัฒนาเพราะเขาฉลาดมากก็เป็นประเทศที่ด้อยพัฒนาก็ยังมีเงินช่วยเหลือจาก ยูนิเซฟ จาก ยูเซด จากสหประชาชาตินะครับเขาฉลาดมากเขาก็ต้องการเงินช่วยเหลือเขาต้องการให้ประเทศเป็นประเทศที่ด้อยพัฒนาเพราะเขาได้รับเงินช่วยเหลือจากต่างประเทศมากมายแต่ประเทศไทยเป็นประเทศที่กำลังพัฒนา
อืม
แต่ถามว่าเราควรจะเชื่อไหมในเรื่องตรงนี้นะครับทีนี้นักท่องเที่ยวเราน้อยลงมากๆโดยเฉพาะยิ่งจากชาวจีนแล้วเพิ่งมีชาวจีนเนี่ยที่ถูกลักพาตัวไปนะครับแล้วก็ในเรื่องของสภาวะเศรษฐกิจโลกเรามาตำหนิในเรื่องของประเทศไทยอย่างเดียวก็คงไม่ได้เราต้องเรียกว่ามองถึงสภาวะเศรษฐกิจโลกเนื่องด้วยประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยหลังจากมาอยู่ตำแหน่งเพียงร้อยกว่าวันเนี่ยนะฮะ
ครับ
ซึ่งเรียกว่าโดนัลด์ทรัมป์ตั้งกำแพงภาษีภาษีมากมายตั้งเรียกว่าเรียนมวยเส้าหลินเนี่ยยังไม่เชี่ยวชาญเลยแต่กูจะท้ารบกับประเทศจีนซึ่งเชี่ยวชาญวิชาเส้าหลินโดยเฉพาะยิ่งทางเศรษฐกิจเนี่ยนะครับ
<chuckles> ครับ
แล้วก็ประเทศจีนเนี่ยเขาแข็งแกร่งมากวันนี้พัฒนาไปก้าวล้ำไปมากแล้วก็ส่งยานอวกาศไปสู่อีกซีกโลกหนึ่งซึ่งไม่มีประเทศไหนส่งยานอวกาศไปสู่อีกซีกหนึ่งของดวงจันทร์ได้แล้วแล้วกำลังส่งไปสู่ดาวอังคารวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีอะไรต่างๆและจีนจนไม่ยอมรับเครื่องบิน เจ็ดสามเจ็ด แม็กซ์ จาก Boeing จากอเมริกาแล้วเนี่ยนะครับผลิตรถยนต์รถยนต์ขายไปทั่วโลกแล้วเนี่ยนะฮะในเรื่องของพวกรถยนต์ไฟฟ้าไฟฟ้าเนี่ยวันนี้จีนคือเขาผลิตสินค้าส่งอเมริกาผลิต iPhone ส่งอเมริกาเสื้อผงเสื้อผ้าอาหารการกินต่างๆอเมริกาเองไม่สามารถผลิต iPhone iPhone ได้ไม่สามารถผลิตอุปโภคบริโภคต่างๆคนอเมริกันเองเนี่ยต้องพึ่งสินค้าสินค้าที่ผลิตจากต่างประเทศทั้งสิ้น
ครับ
นะครับโดนัลด์ทรัมป์เองเนี่ยเป็นนักธุรกิจที่เป็นบริษัทที่ล้มละลายนะครับเป็นบริษัทที่ทำมาค้าขายเรื่องอสังหาริมทรัพย์นะครับพูดกันแบบชาวบ้านเนี่ยทั้งๆที่อายุเยอะแล้วเนี่ยผมว่ายังเป็นคนที่อ่อนหัดมากๆในเรื่องของการเป็นตำแหน่งทางการเมืองนะครับแต่ต้องการที่อยากที่อยากจะเป็นใหญ่
อืม อืม ครับ
นะครับซึ่งเป็นสมัยที่สองแล้วล่ะผมยังนึกว่ามาครั้งที่สองเนี่ยอาจจะบริหารประเทศชาติได้ดีมากๆมายเนี่ยแต่ก็ยังเรียกว่ามาอยู่หนึ่งร้อยวันมาร์คคาร์นี่เนี่ยนะฮะเพิ่งได้กลับมาเป็นนายกรัฐมนตรีคนใหม่เนี่ยไปเยี่ยมประธานาธิบดีที่โดนัลด์ทรัมป์นะครับ
อืมๆครับ ครับ
โดนัลด์ทรัมป์ต้องการจะเอาแคนาดาเนี่ยเป็นรัฐที่ห้าสิบเอ็ดเนี่ยนะครับ
<chuckles> ครับ
ซึ่งมาร์คคาร์นี่เนี่ยเขามองหน้าเลยเนี่ยนะฮะมองหน้าประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยบอกว่าเป็นไปไม่ได้ที่จะเอาแคนาดามาซึ่งแคนาดาก็เป็นพันธมิตรร้อยสองร้อยปีแล้วกับประเทศอเมริกาเนี่ยนะฮะ
ครับ
ส่งสินค้าสินค้าทั้งก๊าซธรรมชาติทั้ง พลังงานคาร์บอนคาร์บอนและซื้อสินคงสินค้าจากประเทศอเมริกามากมายเนี่ยแต่วันนี้ก็มาตัดสัมพันธภาพสัมพันธไมตรีพันธมิตรกับประเทศแคนาดาเนี่ยซึ่งมาร์คคาร์นีเนี่ยเดินทางไปเยือนโดนัลด์ทรัมป์ที่ทำเนียบขาวเลยเนี่ยนะครับเรียกว่าเสมือนกับเรียกว่าไม่ได้ไปงอนงอนะฮะแต่เรียกว่าพยายามไปสร้างความเข้าใจว่าแคนาดาเนี่ยไม่ยอมขายรัฐนะแต่อยากจะสร้างสัมพันธไมตรีสัมพันธภาพที่ดีกับประเทศสหรัฐอเมริกาโดนัลด์ทรัมป์นี่ก็มีท่าทีที่อ่อนลง
ครับ
และวันนี้โดนัลด์ทรัมป์เนี่ยมีท่าทีที่อ่อนลงแล้วยอมที่จะเจรจากับจีนนะครับเพราะว่าสินค้าต่างๆทั่วทั้งโลกเนี่ยส่งไปที่อเมริกาทั้งสิ้นคนอเมริกามีการประท้วงกันมาเนี่ยสี่สาห้าเมืองแล้วทั้งเมืองฟิลาเดลเฟียดีซีนิวยอร์กชิคาโกลอสแอนเจลิสซานฟรานซิสโกประท้วงกันมาสี่สาห้ารอบแล้วทุกวันเสาร์และในอนาคตข้างหน้าเนี่ยเมื่อสินค้าราคาเพิ่มมากยิ่งขึ้นเงินเฟ้อมากยิ่งขึ้นแล้วคนอเมริกันเนี่ยจ่ายไม่ไหวคนไร้ที่อยู่อาศัยเนี่ยมากยิ่งขึ้นยิ่งขึ้นแล้วเนี่ยคนสนับสนุนทรัมป์ยังมีอยู่ไหมยังมีอยู่วันนี้แต่ถ้าสินค้าเพิ่มมากยิ่งขึ้นเนี่ยเขาอดอยากปากแห้งเงินในกระเป๋าเขาลดน้อยลงเนี่ยคุณสิทธิชัยครับ
ครับ
คนที่สนับสนุนทรัมป์เนี่ยคนเราถ้ามันไม่มีจะกินเนี่ยนะฮะเงินไม่มีจะใช้ในกระเป๋าเนี่ยแล้วโทษการบริหารของรัฐบาลเนี่ยนะครับมันก็แทนที่จะสนับสนุนทรัมป์เนี่ยมันก็จะชี้หน้าด่าทรัมป์ว่าเฮ้ยอยู่บริหารประเทศชาติอย่างไรว่าทำให้ฉันยากจนเนี่ยจะสนับสนุนก็จะกลายเป็นการประท้วงโดนัลด์ทรัมป์ในอนาคตต่อไปดังนั้น
ฮะ อืม ครับ
ทรัมป์จะต้องบริหารประเทศชาติให้อย่างดีที่สุดเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่าทรัมป์เนี่ยไม่น่าที่จะประกาศสภาวะสงครามกับจีนแล้ววันนี้จีนก็ไม่นิ่งง้อประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์เลยก็ไม่ได้ทำมาค้าขายกับทรัมป์อีกต่อไปแล้วก็ไม่สนใจประเทศอเมริกาด้วย
ครับ
นะครับคนจีนก็ไม่ได้ไปเที่ยวอเมริกาแล้ววันนี้ประเทศอเมริกาเนี่ยก็ไม่อยากให้ เป็นชาวต่างด้าวทั้งทั้งที่เกิดในอเมริกานะฮะขับไล่เขาออกนอกประเทศด้วยเนี่ย
ครับ
มันเป็นไปไม่ได้หรอกครับที่จะทำอย่างนั้นนะฮะอันนี้ก็ถือว่าเป็นข่าวคราวที่อยากจะเล่าให้ฟังในขณะเดียวกันข่าวสุดท้ายเนี่ยนะครับก็คือว่าทุกทีพิธีพืชมงคลหรือจรดพระนางคันแรกนาขวัญในทีวีทุกวันที่สิบแต่ปีนี้จะมีวันที่เก้าก็คือวันศุกร์นี้
อืม ครับ ครับ
นะครับดังนั้นวันศุกร์นี้ก็ถือว่าเป็นวันหยุดของภาคราชการแต่ภาคเอกชนไม่หยุดเราก็จะได้วันหยุดของคนที่รับราชการวันที่เก้าวันที่สิบสิบเอ็ดวันที่สิบเอ็ดวันวิสาขบูชา
อืม ครับ
นะฮะวันที่สิบสองภาครัฐและภาคเอกชนก็เป็นวันหยุดเช่นเดียวกัน
ครับ
นะครับก็เราก็เลยถือโอกาสคนที่รับราชการนี่ก็หยุดตั้งแต่วันที่เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสองภาคเอกชนก็ได้รับอานิสงส์ได้รับหยุดราชการด้วยในวันจันทร์ที่สิบสองนะครับก็เรายังไม่ทราบว่าผลจะออกมาว่าพระโคเนี่ยจะ
อืม ครับ
เสวยอะไรนะฮะเราจะได้รับแต่รู้สึกว่าเราเข้าสู่ฤดูฝนแล้วนะฝนตกฝนตกฟ้าหึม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 ทุกค่ำทุกคืนเลย
<chuckles> ครับ
นะครับอากาศก็เย็นสบายแล้วล่ะนะฮะก็ก็เรียกว่าปีนี้ก็เป็นพิธีเรียกว่ารู้สึกว่าปีนี้เดือนเมษายนอากาศไม่ค่อยร้อนสักเท่าไหร่นะฮะคุณสุทธิชัย
ครับ ใช่ครับอาจารย์ครับ
นะครับ ครับก็เรียกว่านี่ก็เป็นข่าวคราวที่อยากจะเล่าให้ฟังนะครับ
ครับ
วันที่สิบสามมิถุนายนผมก็คิดว่าคุณทักษิณชินวัตรก็ไม่น่าจะหนีนะฮะ
ครับ
แล้วก็มีปัจจัยการเมืองมันไม่มีอะไรแน่นอนแล้วครับมันมี
อืม
สภาวะลีลาเหนือฟ้ายังมีฟ้านะครับยังคอยควบคุมเกมกันอยู่แล้วคุณทักษิณชินวัตรเนี่ยผมค่อนข้างมั่นใจว่ายังอยู่เมืองไทยเพื่อที่จะคอยดูแลคุมเกมและเป็นตัวประกันที่ดีสำหรับในเรื่องของพรรคการเมืองต่างๆนะครับที่จะคอยดูแลชาติบ้านเมืองต่อไปครับคุณสุทธิชัยครับ
อืม ครับ ก็เป็นประเด็นต่างๆที่อาจารย์เล่าสู่กันฟังในสัปดาห์นี้นะครับ ก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับ ศาสตราจารย์ดอกเตอร์ชัยยายิ้มวิไลนะครับ ที่ร่วมพูดคุยในวันนี้ด้วยนะครับ ขอบพระคุณมากครับอาจารย์ครับ
ครับผมครับขอบพระคุณครับแล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้าครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ และทั้งหมดนี้คือเรื่องราวที่เราติดตามนำมาฝากกันนะครับ ในช่วงเวลาของรายการเพื่อสังคมไทยโดยกองบัญชาการกองทัพไทยนะครับ วันนี้เวลาหมดลงแล้ว ผมสิทธิชัยกำเนิดทองทีมงานรายการทุกท่าน ลาคุณผู้ฟังไปก่อนนะครับ และคุณผู้ฟังก็สามารถที่จะติดตามรับฟังรายการย้อนหลังกันได้นะครับ ทาง Rtarf YouTube Channel สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
กองทัพเรือร่วมกับสภากาชาดไทย กำหนดจัดการแสดงกาชาดคอนเสิร์ตครั้งที่ ห้าสิบเอ็ด ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีชื่อชุดการแสดงว่า Sea of Love ในวันจันทร์ที่ เก้า มิถุนายน และวันอังคารที่ สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาที ณ ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทย ขอเชิญชมการแสดงและร่วมสมทบทุน โดยเสด็จพระราชกุศล บำรุงสภากาชาดไทย ทั้งนี้ผู้บริจาคสามารถนำใบเสร็จรับเงินไปลดหย่อนภาษีได้ เราช่วยกาชาด กาชาดช่วยเรา